สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่องสมพงษ์ Channel นะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง บริหารปอดให้แข็งแรงทำอย่างไร คนเราถ้าปอดแข็งแรงอะ ทำงานทำอะไรมันก็ไม่เหนื่อยนะครับมันเหนื่อยยากกว่าคนที่ปอดไม่แข็งแรง คนที่ปอดไม่แข็งแรง ทำอะไรก็มีแต่แพ้ทุกอย่างอะเหนื่อยไว อะไรก็ ยิ่งคนอายุมากเลยเนี่ยเดินไปไม่กี่ก้าวก็หอบละเหนื่อย ต้อง เราต้องบริหารปอดให้แข็งแรง นักมวยนักกีฬาต่างๆเนี่ยเขา ต้องบริหารปอด หน้าครูผู้ฝึกสอนเนี่ยเขาจะต้องพาวิ่งออกกำลังกาย ถ้าช่วงที่ คนเราได้วิ่งได้ออกกำลังกายมันก็ ยังดีอยู่ปอดก็ยังแข็งแรงดีอยู่แต่คนที่ไม่ได้แข่ง เป็นนักกีฬาไม่ได้ฝึกไม่ได้วิ่งไม่ได้ซ้อม อะไรเลยเนี่ย ปอดจะไม่แข็งแรงเท่า นักกีฬา นักกีฬาเขาแข็งแรงกว่า เพราะเขาบริหารปอดดี คนเราวิ่งออกกำลังกายเนี่ยยังไงเนี่ยต้องใช้ ระบบหายใจนี่ต้องใช้ วิธีหายใจลึกๆหายใจยาวๆหายใจสั้นๆเนี่ยเหนื่อยไว หายใจสั้นๆวิรัตวิรัตเนี่ยเหนื่อยไว ถ้าหายใจช้าๆยาวๆลึกๆเนี่ย มันเหนื่อยยากกว่า ทำงานได้อึดกว่า วิธีบริหารปอดก็ง่ายๆนะครับ เพียงแต่เราดึง เริ่ม แรกก็หายใจลึกๆหายใจยาวๆเนี่ย หายไปสักพักหนึ่งพอ นั่นแล้วก็ค่อย ดึงลมเข้าให้เต็มที่เลย แล้วก็กั้นไว้นานๆที่สุด กั้นไว้ให้นานได้ที่สุดแล้วค่อยๆปล่อยออก ปล่อยลมออกช้าๆแล้วก็หยุดหายใจยาวๆอีกสักสองสามครั้ง แล้วก็ ทำต่ออีกดึงลมเข้าให้เต็มที่เลย แล้วก็กั้นเอาไว้นานๆฮะมันคนเรา มันเรากั้นใจดำน้ำอยู่ในน้ำใต้น้ำน่ะกั้นใจไว้นานๆที่สุดเท่าที่จะทนได้ ต้องพยายามอดทนให้ในนานที่สุดแล้วก็ปล่อยออกช้าๆ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนึกได้เมื่อไรคิดได้เมื่อไรก็ทำการบริหารปอดเนี่ยทำได้ทุกเมื่อไม่ต้อง โอ้ยไม่ว่างทำไม่ไม่ต้องพูดเลยเรื่องไม่ว่างทำอ่ะ ถ้าว่างถ้าไม่ว่างทำก็ไม่ว่างหายใจเท่านั้นแหละ คนเรายังหายใจอยู่มีเวลาทำได้ทุกเมื่อทุกเวลา ดึงลมเข้าปอดให้เต็มที่แล้วก็กั้นเอาไว้นานๆ เท่าที่จะนานได้ เลือดลมเราจะฉีดไปทั้ง ทั่วทั้งตัว คนเป็นความดันสูงเนี่ย หมั่นทำความดันจะลดลง ไม่ต้องไปกินยาหรอก มันกั้นลมหายใจนานๆเนี่ยทำบ่อยๆวันหนึ่งหลายๆครั้งเนี่ย ทำทุกวันทุกวัน ความดันจะลดเลยทันทีเลย มันจะค่อยลดไปเรื่อยๆนะไม่ใช่มันจะลดวูบภาพลงทีเดียวมันจะค่อยลดต่ำลงเป็นปกติ พอเลือดเรามันจะฉีกลมเราจะฉีกไปทั้งตัวเรากั้น เดินลม ปอดเราก็แข็งแรงแล้วทำอะไรก็ไม่เหนื่อย พยายามหายใจลึกๆดึงลมเข้าให้เต็มที่เต็มปอดแล้วกั้นไว้ เท่าที่จะกั้นทนได้นานเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วค่อยปล่อยออก ปล่อยเบาๆช้าๆทำอย่างนี้เป็นประจำ ความแข็งแรงจะไม่ เกิดขึ้นแน่นอน ไม่เหนื่อยง่าย คนผู้สูงอายุเนี่ยทุกคนอ่ะที่ไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย เดินไปไม่กี่ก้าวเราก็เหนื่อยละ ผมวิ่งผมยังไม่เหนื่อยเลย ผมวิ่งวันละ ชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ ออกกำลังกายวิ่ง ไม่เหนื่อย วิ่งได้ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ระยะใกล้ๆหน่อยชั่วโมงหนึ่งผมทำได้ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันหรอก บางทีก็หยุดพักบ้างอะไรมั่ง อาทิตย์ละครั้งยังดี เพราะผมไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ได้อยู่แต่บ้านแล้วก็ทำงานเบาๆตัดฟืนตัดผม มันก็ไม่ได้ออกกำลังกายมากก็ต้องต้องออกกำลังกาย งานเบา อยู่กับที่ไม่ได้ออกแรงออกกำลังไม่เหมือน คนไปทำไร่ทำสวนเนี่ยมันต้องออกกำลัง แต่คนที่ทำงานสำหรับคนที่ทำงานอยู่กับที่ไม่ได้ออกกำลังเนี่ยต้องหมั่นบริหารปอดให้ดี ถ้าปอดไม่แข็งแรงแล้วก็เหนื่อยไวนะครับ ต้องหมั่นขยันบริหารปอด ฝึกหายใจลึกๆยาวๆ ทำบ่อยๆ ถ้านานๆทำแล้วมันก็เหนื่อยนะครับเวลาทำเนี่ยมันเหนื่อย ถ้าทำบ่อยๆทำอยู่ประจำเนี่ยไม่เหนื่อยหรอกคนทำงานอย่างงานเนี่ยถ้าทำประจำงานมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่มันก็ทำไปได้แต่คนที่นานๆมาทำทีเนี่ยโอ้ยเหนื่อย ต้องขยันทำหน่อยมันถึงจะไม่เหนื่อยแล้วก็ปอดก็แข็งแรงแล้วร่างกายเราก็สมแข็งแรงดีไม่เหนื่อยไม่ล้า ต้องหมั่นดูแลตัวเอง โดยวิธีง่ายๆ อันนี้ไม่ต้องซื้อต้องหาไม่ต้องลงทุนเลยนะครับบริหารปอดตัวเอง แค่หายใจลมหายใจ ดึงเข้าลึกๆให้เต็มที่แล้วก็กั้นไว้ กั้นให้ได้นานที่สุด นานเท่าไหร่ได้ยิ่งดีแล้วค่อยปล่อยออกช้าๆ ทำอยู่เรื่อยๆปอดก็จะแข็งแรง ไม่เหนื่อยง่าย นักกีฬาทุกคนนะเขาต้องออกกำลังกาย เขาต้องฝึก ต้องเหนื่อย ทำปอดไม่แข็งแรงเนี่ยเหนื่อยยังไงทำอะไรก็ต้องแพ้กีฬา ถ้าเหนื่อยไว้ก็สู้เขาไม่ได้คนที่เขาไม่เหนื่อยเขาก็ ไปต่อได้ คนนั้นเหนื่อยก็ต้องหยุด ก็ต้องยอมแพ้แล้วกัน แม้กระทั่งนักร้อง เขาต้องฝึกปอด ให้แข็งแรงเพราะมันต้องใช้ลมใช้พลังคนร้อง ร้องเพลงร้องลิเกร้องหมอลงหมอลำเนี่ยเขาต้องยืนร้องกันทั้งคืน เขาต้องฝึกปอดให้แข็งแรง คนปอดไม่แข็งแรงนะ เหนื่อยสู้ไม่ไหวแล้วทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนเนี่ย โอ้ขออนุญาตเลยนะ พื้นที่จัดเก็บเต็มอีกแล้วโทรศัพท์เออขออนุญาตลงเท่านี้นะครับ โทรศัพท์มีปัญหาแล้วขออนุญาตลงนะครับ โอ้